The Black Amber นะฮะหอมชาผสมแบบกาแฟชอบเลยครับ นี่ครับทุกคนผมพามาดูนะครับร้านคาเฟ่แรกเลยแนว street ของ เนสกาแฟนะชื่อว่า เนสกาแฟ Street Cafe นะเขายังมีแฟรนไชส์นะยังมีไม่กี่สาขาเองมีสาขาเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าครับผมฉะเชิงเทราด้วยครับ
ฉะเชิงเทราก็มีนะครับแต่ว่ากรุงเทพเนี่ยถ้าอยากชิมเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับเนสกาแฟสตรีทคาเฟ่ศาลาแดงนะ
กำลังเริ่ม
เป็นเครื่องกาแฟนี้นะ
ครับผมอาจจะดู
Pro Max นะครับตัวนี้
ครับ
อืม
เพิ่งเคลียร์เลยเมื่อกี้เพิ่งเจอสงครามไป
<laughs> พอดีผมมาช่วงบ่ายๆแล้วแบบคนน้อยแล้วตอนเช้าน่าจะเยอะเนาะ
ก็เลย อ่า ครับผม ใช่
เยอะครับกับช่วงกลางวันครับผม
เช้านี้ยุ่ง
ขายวันหนึ่งนี่แบบนับแก้วได้ไหมครับเนี่ย
ก็เป็นร้อยแก้วได้นะครับผมใช่
เป็นร้อยแก้วอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อน่าจะมากกว่าร้อยเนาะ
ครับ จะมากกว่าครับผมถ้าเกิดน้อยๆแล้วก็หลักร้อยต้นๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
น่าจะมีครับ
ครับโอ้ยขายดีมาก
ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงเย็นอย่างนี้ก็จะแบบอ่าเริ่มชิลแล้วลูกค้าก็มาเรื่อยๆอะไร
ครับ อืมครับนะผมเห็นนะที่นี่ก็คือว่าจะเป็นกาแฟสดนะครับทุกเมนูเลยนะ
ใช่ครับทุกเมนูเป็นกาแฟที่ชงสดจากเครื่อง Espresso Machine ทุกตัวครับผม
อ๋อครับผม
ใช่จะไม่มีการทำค้างคืนหรือว่าอะไร
ครับก็คือจะใช้เป็นกาแฟตัวเดียวนี้ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเป็นตัวนี้เลยครับ
อ๋อ อันนี้เป็นกาแฟแบบไหนฮะ
เป็นกาแฟที่คั่วในระดับที่ไม่เข้มมากจนเกินไป
อื
เป็นกาแฟไทยและอ่าเวียดนาม
ม
blend รวมกันทั้งโรบัสต้าและอาราบิก้าซึ่งมันจะให้ความ
อื ม
taste note ของเขาครับจะให้ความแบบ herb หน่อยสมุนไพรหน่อยอะไรก็จะได้ความเข้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผม อ๋อก็คือว่าจะเป็นสูตรพิเศษของเนสกาแฟนี่แหละ
ของของในกาแฟเลยใช่ครับของทางร้านเลย
อ๋อมีทั้งไทยแล้วก็เวียดนาม
ใช่ครับเราจะ
โรบัสต้าอาราบิก้าผสมกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับเราจะเลือกแล้วก็มาคิดสูตรให้เหมาะสมที่สุดแล้วก็เข้ากันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อ๋อครับนี่นะเดี๋ยวผมพาดูเม็ดกาแฟหน่อยนี่ครับทุกเมนูก็จะใช้กาแฟนี่นะฮะ blend ของทางของเนสเป็นสูตรพิเศษนะนี่
ใช่
นะครับ
จะเป็นชาไทย
โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำนะครับปกติผมจะชิมแบบกาแฟแบบ slow bar อะไรเงี้ย
อ๋อครับ
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาดูร้านที่แบบเออทำด้วยตัว machine นะฮะ
อืมลองดูครับผม
ครับผม ตัว machine ก็จะสกัดแบบเอสเปรสโซ่ได้แบบเข้มข้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับผมเป็นการชงสดเลย
ใช้กาแฟประมาณกี่กรัมครับเนี่ยตัวนี้
อ่าถ้าตามมาตรฐานแล้วเราก็ใช้อยู่ที่แปดกรัมครับผม
อืมแปดกรัมหนึ่งช็อตนะครับ
ถ้าช็อตเดียวนะครับ
อืม
สองช็อตก็ ในส่วนมากมาตรฐานก็จะเป็นประมาณอ่าแปดกรัม หนึ่งช็อตจุดหกกรัมสองช็อตอย่างบางร้านอาจจะอยากได้ความหนักแน่นของกาแฟเราก็เพิ่มเป็นสิบแปดกรัมบ้างอะไรบ้าง
อืมครับผมนี่นะฮะ ครับผม
สกัด
กำลังสกัดเอสเปรสโซ่มาแล้วนะครับ
ครับ
อืมหอมมากครับทุกคน หอมมากๆเลยครับ
ครับผม
อ่าครับ
เราได้ช็อตมาแล้วนะครับ
โอเคตอนนี้เราได้ช็อตเอสเปรสโซ่แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ขอขอดมกลิ่นนิดนึง
ได้เลยครับผม
หอมมาก อืมหอมทะลุแมสครับทุกคน
หอมมารูแมส
หอมหอมมากหอมมากจริงหอม
หอมมารูแมสเลยชอบ
เข้มเข้มฮะนะตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะครับเป็น
ตัว base ตัวชานม
ชานมนะครับนี่นะครับนะเดี๋ยวให้ดูครับ แล้วตัวนี้เป็นไซรัปใช่ไหมครับกับ
ใช่ครับจะเป็นสลัดกับตัวนมของทางร้านครับเป็นสูตรื
นมใช่ไหม อ มโอเค ก็ชาไทยใส่นมใส่ไซรัปนะครับหน้าแล้วก็ตัวมีตัวนมนะครับพาสเจอไรส์นี่
ใช่
นี่นะครับ อืมชาไทยก็หอมมากๆเลยนะฮะ
ครับผม เราผสมชาไทย
อ่าตัวนี้ชาไทยใส่ไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งนะครับ
ทีนี้พระเอกของเรานะครับก็จะเป็นตัวชา
อ่าตัวพระเอกนะครับเด่นดูนะครับนี่ ท็อปเข้าไปแล้วนะครับ อืม
อืมได้ พอแล้ว พอแล้ว นี่ก็คือ Black Amber ของเรานะครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับนี่เป็น Black Amber นะครับอืม หน้าตาโอเคเลยแหละน่ากินน่ากินครับ อ่ะเดี๋ยวลองมา test กันนี่นะครับได้มาแล้วนะครับอืม The Black Amber นะฮะเมนู signature ของ Nescafe นะครับ Street Coffee นะเออร้านแรกในกรุงเทพนี่นะครับทุกคนก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวกาแฟนะครับเอสเปรสโซ่ช็อตนะฮะเออเดี๋ยวลองชิมก่อนอันนี้ยังไม่คนนะ กลิ่นหอมเลยแหละ อืม ได้ผสมชามานิดๆ เดี๋ยวผมลองคนดูนะครับ คนให้กาแฟมันผสมกับชานมนะ นะ คนๆก่อน หรือถ้าใครชอบกินแบบดูดจากข้างบนเนี่ยเป็นกาแฟแล้วก็ลงไปข้างล่างเป็นแบบชานมนะ ก็ได้นะ แต่ว่า ผมจะลองแบบเออคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ อืม หอมชาขึ้นมาขึ้น เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย อืม โอเคเลยหวานกำลังดีแบบหอมชานมกลิ่นขึ้นจมูกเลย ได้กาแฟนะกลิ่นกาแฟแบบหอมหอม เออ ตัวนี้ชานมอ่ะเออมันจะกลบไปเลยนะครับ แล้วก็แบบขมนิดเดียวกินง่ายมากแล้วก็หอมอร่อยอร่อย ชอบเลยครับ สวัสดีครับพี่ เห็นมาทานกาแฟที่นี่ทานบ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งจะมานะคะ ก็
วันนี้ทานอะไรครับเนี่ย
ทานเอ่อน้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะแอมเมอร์
อ๋อ The Black Amber เอ้ยเหมือนกันเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ผมก็สั่ง
ค่ะเพราะว่าชอบจะลองชาแล้วปรากฏว่าเขาบอกชาผสมกาแฟ
The Black Amber อ่าใช่
ไม่เคยทานค่ะชอบค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนคอกาแฟ
อื
มากอะนะคะ
ม ครับ
แล้วก็ก็ก็ทานกาแฟแต่ว่าพอได้รสชาผสมกันแล้ว โอเคเลยค่ะค่ะดูดทีเดียวหมดเลย
ดื่ม โอ้ หมดแล้ว แสดงว่าดื่มง่ายเนาะ
<laughs> ดื่มง่ายใช่ค่ะ
เออ โอเคเลยนะ นี่ก็เป็น The Black Lime นะครับ
Black lime ครับผม
นี่
ตัวนี้นี่จะมีความเปรี้ยวของตัวมะนาวหน่อย แล้วก็ มีความซ่าของโซดา บวกกับ top ของเป็นกาแฟเป็น
อืม
coffee ด้านบนนะฮะ ก็จะให้ความเป็น sparkling หน่อยๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่าแบบ
อืมคล้ายๆ sparkling ใช่ไหม
ลงตัวมาก ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็น signature เลยเปรี้ยวซ่าใช่ครับ
มันจะเปรี้ยวซ่าเนาะแล้วก็มีกาแฟ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาดูดีเลย ข้างบนเป็น
ครับ
ตัวกาแฟนะ ข้างล่างเป็น มะนาวเนาะ ก็มีแบบโซดาลงไปด้วย น่าลองครับผม
ครับผม
ถ้าคนยังไม่เคยลองกินกาแฟแบบใส่มะนาว คืออารมณ์เหมือนแบบชามะนาวแต่แบบเปลี่ยนชาเป็นกาแฟ
ใช่ ทีเด็ดก็คือมีลูกเล่นโซดาเข้าไปด้วย
อ่า โซดามันจะแบบซ่าๆสดชื่นนะ
ทำได้ ความซ่าๆหน่อยๆใช่ครับผม
อืมครับผม
ทีเด็ดก็จะอยู่ตรงนี้เลยว่าความซ่าเปรี้ยวเข้ม
ครับ
เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับที่ลงตัว
อืม ครับผม
ผมชอบกาแฟของที่นี่นะครับ เพราะว่าบาริสต้านี่เขาดูแบบว่ามีแบบฝีมือในการทำกาแฟแบบ จริงๆอะครับ ถ้าเทียบกับราคากับรสชาติแล้วมันถือว่าเป็นอ่ากาแฟที่ดีมาก
อืมนี่ทุกคนมีเมล็ดกาแฟขายนะครับ เป็นแบบคั่วกลางนะเขาบอกเป็นอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าตัวนี้ก็สามร้อยบาทครับผม
สามร้อย บาท
ใช่ครับจะห้าร้อยกรัม
ห้าร้อย กรัม สามร้อย บาท ก็คือเป็นกาแฟชนิดเดียวกับที่ร้านทำเลยนะครับ
ครับผมจะบอกว่า
อืม
taste note profile ของตัวนี้ก็จะมีความเป็นแบบ dark choc ด้วยแล้วก็มีความ
อ่า
herb ของอ่าสมุนไพรแล้วก็มีความเป็นแบบอ่า hazelnut อะไรครับตัว
อืม taste note อืมโอเค
taste note ของเขานะครับเจ้าตัว นี้ ใช่ครับหลัง after taste เลยครับผม
แต่หอมจริงครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อืม ครับเอสเปรสโซ่เนี่ยหอมทะลุแมสเลยครับทุกคน ปกติสองคนหรือเปล่าครับอยู่ร้าน
มีอ่าจริงๆร้านเราอาจจะอยู่กันสามคนครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งอะกลับไปแล้วแต่อีกคนหนึ่งอ่ะขอตัวไปทำธุระ
อ๋อสามคน เห็นว่าแบบตอนเช้านี่คนเยอะมาก เพราะว่าแถวนี้ออฟฟิศเยอะ
ยุ่งเลยครับผม
อืม
ใช่ยุ่งยุ่งจะค่อนข้างที่จะยุ่งหน่อย
ครับ แสดงว่าขายดีครับทุกคน
ครับผม
<laughs> น่าสนใจเลยนะ ยังไงใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ ในเพจของ Nescafe Street Cafe เองนะ ลองไปติดต่อดูครับ
ก็ใครที่ผ่านมาแถวสีลมนะฮะร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่ถนนศาลาแดงเลยเข้ามาในซอยนิดเดียวร้านก็จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นหกโมงครึ่งอ่าปิดรับออเดอร์ก็ห้าโมงครึ่งครับผมส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอ่าเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นครับแล้วในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้นะต้องย้ำว่าในเดือนนี้ก็คือทุกวันศุกร์นะครับเราจะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมทุกวันศุกร์ทั้งวันเลย
อืมเฉพาะวันศุกร์เหรอครับ
ใช่ครับทุกวันศุกร์ของเดือนนี้นะครับผม
โอ้เสียดายจัง วันนี้มาผมกินไปสองแก้วอดแถมเลย
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวต้องมาใหม่นะ
ใช่ครับมันถ้ามีโอกาสจะแวะมาได้นะครับผมทุกคนอยากให้ลองมาลองชิมตัว signature ของเราทั้งสองตัวเลยใครที่ไม่ค่อยชอบทานนมกับกาแฟแล้วเท่าไหร่ก็อยากจะแนะนำเป็นพวก
อืม
Black Lime ได้ความสดชื่นหน่อยแล้วก็ใครที่ชอบทานชานมอยู่แล้วนี่ก็น่าจะโปรดปรานตัว Black Amber นะครับผม
อืมอร่อยอร่อยครับแบมเบอร์
ผมคาดว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะต้องถูกปากหลายๆคนครับ
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับผมเนี่ย กาแฟที่นี่อร่อยเลยนะครับ ก็เนสกาแฟเขากาแฟดีอยู่แล้วนะฮะถ้าใครนะครับเคยมาลองกาแฟที่เนสกาแฟสตรีทคาเฟ่ที่ศาลาแดงแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าว่าอร่อย ถ้าใครยังไม่ได้มาลองก็มาลองนะครับ แล้วเขามีกาแฟขายด้วยนะ ก็เป็นเม็ดแบบคั่วกลางนะครับ เหมือนกับที่ร้านขายนี่เลยนะครับ ถ้าใครมีร้านอะไรเด็ดๆ กาแฟ slow bar chic ๆเก๋ๆตรงไหนนะครับ บอกผมมาเดี๋ยวผมจะไปลองชิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนละขอบคุณที่รับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ จะได้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชิมกาแฟ slow bar chic ๆเก๋ๆอีกแน่นอนครับ แล้วเจอกันครับก็วันนี้ครับขอบคุณบาริสต้าทั้งสองคนของ เนสกาแฟสตรีทคาเฟ่ศาลาแดงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ